Hisense. Life reimagined.
สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอดประกอบแอร์ผนังรุ่น TU Series แล้วก็ KB ซีรี่ย์ ให้ทุกคนทราบกันนะครับ เรามาเริ่มจากรุ่น TU Series กันก่อนเลยครับเมื่อเราเปิดหน้ากากขึ้นมานะครับเราก็เจอแผ่นกรองเสริม ก็จะมี โฟนวันฟิลเตอร์ แล้วก็ HEPA filter นะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะมีชุดของเซ็นเซอร์ แล้วก็ฝาครอบสายไฟมองขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลอุณหภูมินะครับ เราเริ่มแกะเลยครับ หลังจากที่เราแกะแผ่นกรองออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการแกะโครงต่อไปนะครับ จุดขันน็อตนะครับ เราก็ดูจากคลิปได้เลยครับ มีไม่กี่จุดเองครับ จะเป็นน็อตที่ยึดโครงสร้างของตัวแอร์ เมื่อขันน็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาฝาครอบของสายไฟออกมาก่อน หลังจากนั้นเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ในการแกะเราก็เอามาสวิงออกมาก่อนเลยครับ ถัดไปก็เป็นการแกะหน้าจอแสดงผลอุณหภูมิออกมาครับ เพราะว่าหน้าจอแสดงผลเนี่ยมันติดอยู่กับตัว หน้ากากของแอร์นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอดหน้ากากแอร์ออกมา วิธีการถอดก็ตามคลิปเลยครับ ต่อไปก็เป็นการดึงสายเซ็นเซอร์ เพราะว่าสายเซ็นเซอร์เนี่ยมันเกาะอยู่ตรงตัวโครงของตัวแอร์เราต้องดึงออกมาก่อนนะครับ เราเริ่มแกะกันเลยครับ จะเห็นว่าเราแกะจากด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวล็อกอยู่ด้านล่าง อ่า เมื่อเอาล็อกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ดึงจากข้างล่างครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเห็นแผง อี แวป เป็นสีทองนะครับ รุ่น TU Series จะเป็นสีทอง มาดูด้านขวามือครับ ก็จะเป็นชุดของสายไฟเนาะ ก็จะเห็น ตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะมีอยู่สองตัวนะครับ เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้อง แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิของ อี แวป นั่นเอง แล้วก็ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย step motor นะครับ ตัวปล่อยประจุโพพลาสมาหรือว่าตัวปล่อยประจุลบกับบวกนะครับ เราเริ่มแกะชุดสายไฟกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดชุดสายไฟออกมาแล้วนะครับ เราก็เจอตัวมอเตอร์ของพัดลม ในคลิปนี้ครับ ผมจะเอาฝาครอบของมอเตอร์ออกมาก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะเอาออกมาก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะเอาตัวใบพัดลมออกก่อนก็ได้นะครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องขันน็อตบริเวณแกนใบพัดลมออกมาก่อน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปดูด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือจะมีน็อตยึดตัวโครงของ อี วี เอฟ นะครับ ขันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็พองัดมาเนี่ย เราก็ก็จะเจอใบพัดลม แล้วก็ถอดออกมาตามคลิปเลยครับ เมื่อถอดมาแล้วนะครับ ตัวมอเตอร์พัดลมก็สามารถดึงออกมาจากล็อกได้เลยครับ แค่นี้เองครับ ตัว TU Series เรามาดูรุ่น KB ซีรี่ย์ กันบ้างครับ ลักษณะการแกะก็เหมือนกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดหน้ากากขึ้นมาเนี่ย เราก็เจอแผ่นกรองฟิลเตอร์ จะมีแผ่นกรองฟิลเตอร์อยู่ชนิดเดียวนะครับ ก็คือแผ่น HEPA filter เรามาเริ่มแกะกันเลยครับอ่ามาดูด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นชุดของเซ็นเซอร์แล้วก็ฝาครอบสายไฟ ด้านบนก็เหมือนกันเลยครับ ตัวแสดงผลอุณหภูมินะครับ ก็จะเกาะอยู่บริเวณหน้ากากแอร์ ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดโครงสร้างของตัวแอร์มาก่อน ต่อไปแล้วก็ทำการดึงฝาครอบสายไฟออกมา แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผล เพราะว่าตัวหน้าจอแสดงผลเนี่ยมันเกาะอยู่บริเวณหน้ากากแอร์เมื่อเราถอดหน้าจอออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอดชุดของเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้องออกมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกาะอยู่บริเวณโครงสร้างของแอร์นั่นเอง ถัดไปเราก็จะทำการถอดหน้ากาก วิธีการถอดก็จะมีตัวล็อกของหน้ากากก็จะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เราสามารถทำตามคลิปได้เลยครับหลังจากนั้นครับ เพื่อง่ายในการถอดโครงของตัวแอร์นะครับ เราก็จะเอาบานสวิงออกมาก่อนเลย จะเห็นว่าตัวยึดของบานสวิงเนี่ยจะมีสามจุดนะครับ จะมีตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา โอเคครับ ถัดไปเราก็จะมาถอดโครงของตัวแอร์นะครับ เริ่มจากตัวล็อกบริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีล็อกอยู่บริเวณตรงกลาง แล้วก็ล็อกบริเวณด้านล่าง เมื่อหลุดล็อกออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถงัดขึ้นมาได้เลยนะครับ เราก็เจอตัว อี แวป ที่เคลือบสารสีน้ำเงิน ด้านขวามือก็จะเป็นชุดของสายไฟ ลักษณะชุดของสายไฟก็จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัว TU Series เลยครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิห้อง แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ อี แวป ด้านขวามือที่ผมชี้อยู่ก็จะเป็นตัว step motor หรือว่ามอเตอร์บังคับบานสวิงนั่นเองครับ เรามาทำการถอดชุดสายไฟออกเลยครับ เมื่อเราถอดชุดสายไฟออกมาแล้ว เราก็จะเจออะไรครับ ตัวมอเตอร์นั่นเองครับ ในรุ่นนี้ผมจะทำการเอา ใบพัดลมมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ ขันน็อตตัวยึดตัวแกนของพัดลม แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะมีน็อตยึดโครงสร้างของ อี แวป เมื่อเราง้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เจอใบพัดลม หลังจากที่เราเอาใบพัดลมมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอดฝาครอบตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ วิธีการถอดก็ ใช้ นิ้วโป้งนะครับ งัดขึ้นมาเลยครับ ตัวมอเตอร์พัดลมก็จะหลุดออกมาจากล็อกง่ายๆแค่นี้เองครับ จะเห็นว่าแอร์ของเรานะครับ แกะถอดง่ายมากเลย ด้วยรูปทรงที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้แกะถอดเนี่ย ก็จะมีแค่ไขควงแฉกแล้วก็ไขควงปากแบนเท่านั้นเองครับ สำหรับแอร์ติดผนังรุ่นอื่นๆ นอกเหนือจากรุ่น TU Series แล้วก็ KB ซีรี่ย์ นะครับ ก็จะมีรุ่น ที อาร์ Series เค เอ Series แล้วก็ ซี ดี Series ครับ ลักษณะของโครงสร้างของตัวแอร์นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการแกะของรุ่นอื่นนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยครับ ถ้าเรารู้วิธีการแกะของรุ่นที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เราก็สามารถแกะแอร์รุ่นอื่นได้เช่นกันครับ ผมหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ